ให้นักเรียนหาค่าเลขยกกำลังที่ครูกำหนดให้ข้อแรก 10 ยกกำลัง 3 ตัวนี้หมายถึง 10 คูณกัน 3 ครั้ง ก็จะได้เป็น 10 คูณด้วย 10 คูณด้วย 10 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1,000 ถัดไปข้อที่ 2 4 ยกกำลัง 3 ตัวนี้ก็ทำเหมือนกัน คือ 4 คูณกัน 3 ครั้ง จะได้เป็น 64 ข้อที่ 3 ลบ 5 ทั้งหมดยกกำลัง 4 ตัวนี้ก็เอาลบ 5 คูณกัน 4 ครั้ง ลบ 5 คูณด้วยลบ 5 คูณด้วยลบ 5 ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ 625 ข้อที่ 4 ลบ 7 ทั้งหมดยกกำลัง 3 ตัวนี้คือลบ 7 คูณด้วยลบ 7 คูณด้วยลบ 7 3 ครั้งได้เป็นลบคูณลบได้บวก พอมาคูณลบอีกครั้งหนึ่งได้ลบ ลบ 343 ข้อที่ 5 เศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง 5 ตัวนี้หมายความว่าเศษส่วนคูณกันอยู่ 5 ครั้ง มีก้อนเศษ1ส่วน2ก้อนแบบนี้ คูณกันทั้งหมด 5 ครั้ง ตามหลักการคูณเศษส่วน เศษคูณด้วยเศษ ส่วนคูณด้วยส่วน 1 ข้างบนคูณกันยังไงก็ได้ 1 เนาะ 1 คูณด้วย 1 ถ้าเขียนให้ครบ ส่วนด้วย 2 คูณด้วย 2 เท่ากับ 1 ส่วนด้วย 32 ถัดไปข้อที่ 6 เศษ 2 ส่วนด้วย 3 ทั้งหมดยกกำลัง 3 ตัวนี้หมายความว่าก้อนเศษ 2 ส่วนด้วย 3 ตัวนี้คูณกัน 3 ครั้ง เดี๋ยวเราเติมลบเข้าไปด้วยดีกว่า อันนี้เป็นติดลบด้วย หมายความว่าลบเศษ 2 ส่วนด้วย 3 คูณด้วยลบเศษ 2 ส่วนด้วย 3 คูณด้วยลบเศษ 2 ส่วนด้วย 3 ครบ 3 ครั้ง และเราก็จะมาคิดค่าของมันโดยคิดติดลบก่อน ลบคูณลบได้บวก บวกคูณลบได้ลบ เติมติดลบไว้ก่อน ทีนี้เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน 2 คูณด้วย 2 คูณด้วย 2 ส่วนด้วยข้างล่าง 3 คูณด้วย 3 คูณด้วย 3 จึงได้เป็นลบเศษ 8 ส่วนด้วย 27 นี่คือข้อที่ 6 ถัดไปข้อที่ 7 0.3 ทั้งหมดยกกำลัง 4 ตัวนี้หมายความว่าทศนิยม 0.3 คูณกันอยู่ 4 ครั้ง ซึ่งมันก็คือการเอา 3 คูณด้วย 3 คูณด้วย 3 คูณด้วย 3 ได้ค่าเป็น 81 นับตำแหน่งของทศนิยม อันนี้ 1 ตำแหน่ง อันนี้ 1 ตำแหน่ง นี่ก็ 1 นี่ก็ 1 แสดงว่าได้ทั้งหมด 4 ตำแหน่ง นักเรียนก็เติมเลข 0 ให้มันครบ 4 ตำแหน่ง คำตอบที่ได้คือ 0.0081 ถัดไปข้อที่ 8 0.02 ทั้งหมด ยกกำลัง 3 ตัวนี้ก็ 0.02 คูณกัน 3 ครั้ง ก็ 2 คูณด้วย 2 คูณด้วย 2 ได้ 8 เติมตำแหน่งทศนิยมให้ครบ ตัวนี้ 2 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ดังนั้นได้ทั้งหมด 6 ตำแหน่ง ก็ 0.0000 ตามนี้ก็จะได้ 6 ตำแหน่ง ถัดไปเราจะมาดูการเปรียบเทียบทศนิยม ข้อแรก เศษ3กำลัง1กับ 3 ตัวนี้เราก็จะดูก่อนว่ามันเท่ากันไหม โดยที่พิจารณา 3กำลัง1มันเท่ากับ 3 และ 3 ก็เท่ากับ 3 เฉยๆ ดังนั้น 2 ค่านี้เท่ากัน ข้อถัดไปข้อที่ 2 4 ยกกำลัง2กับลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2พิจารณาทีละค่า 4กำลัง2มีค่าเท่ากับ 16 ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับลบ4คูณด้วยลบ4ซึ่งลบคูณลบได้บวก4คูณ4ได้16ก็ได้16เช่นกัน ดังนั้น2ค่านี้เท่ากัน ถัดไปข้อที่3ลบ6ทั้งหมดยกกำลัง2กับลบ6กำลัง2ลบ6ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะเขียนออกมาเป็นลบ6คูณด้วยลบ6ลบคูณลบได้บวก6คูณ6ได้36ถัดไปลบ6กำลัง2มีค่าเท่ากับติดลบเอาไว้ข้างหน้าเอา6มาคูณด้วย6ได้เป็นลบ36เพราะว่าตัวนี้มันยกกำลังแค่เลข6เราก็เลยได้ค่านี้ จะเห็นว่า2ค่านี้ไม่เท่ากันเลย ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือไม่เท่ากัน ถัดไปข้อที่4เศษ3ส่วนด้วย2ทั้งหมดยกกำลัง4กับ3ยกกำลัง4ส่วนด้วย2อันนี้เท่ากันไหม เราก็จะดูทีละค่าเหมือนเดิม เศษ3ส่วนด้วย2ทั้งหมดยกกำลัง4ตัวนี้หมายความว่าเศษ3ส่วน2คูณกันอยู่4ครั้ง ตามหลักการคูณเศษส่วน เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ข้างบนก็จะเป็น 3 คูณกันอยู่ 4 ตัว ส่วนด้วยข้างล่าง 2 คูณกัน 4 ตัว 3 คูณกัน 4 ครั้ง ตัวนี้จะได้เป็น 81 ส่วนด้วย 2 คูณกัน 4 ครั้งได้ 16 อันนี้คือค่าของก้อนแรก ทีนี้ก้อนที่ 2 3 ยกกำลัง 4 ส่วนด้วย 2 เท่ากับอะไร สำหรับก้อนที่ 2 มันจะเป็น 3 คูณกัน 4 ตัว ส่วนด้วย 2 ก็จะได้เป็น 81 ส่วนด้วย 2 ทั้งสองค่านี้ไม่เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ตอบว่าไม่เท่ากัน